สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปงานนะคะ ที่ปะไทยเนาะกอบเนาะ วัดนั่นก็ วัด
ตำกันแล้ว
เตย เตยอีหยังนี่ล่ะ
รถตำกันแล้ว
อยู่ไส
เลี้ยวก็บ่ได้
มันบ่เลี้ยว ปาด คันเฮาไปยูเทิร์นมา สิฮอดทางเลี้ยวง่ายติกอบ รถติดแฮงพี่น้อง ทางพุ้น ฝั่งพุ้น รถติดบักคักเลย เจ้าสิเมือบ้านบ่ โอ้ย รถติดแฮง ปะไทยมันก็ไปแยกบ้านวัดนี่ล่ะ ป๊าด ฝั่งพุ้นรถติดบักคักพี่น้อง แสดงว่าเขาเจ้าสิเมือบ้าน แล้วเฮาสิไปงานมื้ออื่นนี่ มันสิบ่ติดติบัดนี้ โอ้ยเนาะ ขอให้พี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพเด้อค่ะเลย รถติดคักเด้พวกนึงนี่ ไม่ขับรถใจกันบัดนี้ สู้ๆ มันเป็นขากลับพอดี มาแยกฮอดแยกบ้านวัดแล้ว สิฮอดงานแล้ว วัดห้วยเตยหรือเปล่า ตอนเย็นน่ะ เตย เตย เตยนี่แหละพี่น้อง เอาหม่องยูเทิร์นอยู่ไสวะ สิได้ยูเทิร์นกลับไปฝั่งพุ้น รถติดพี่น้อง ขอพี่น้องเดินทางไปสู่งานโดยสวัสดิภาพด้วยค่ะเด้อ แจ๊คกี้กับกอบก็สู้ต่อไป เพราะซุมทางหลังมันหลับค่ะ โอเคค่ะทุกคน